ใครเห็นหยังกูตะกี้คือผมมาเรียน
ก็อยู่ไปจั่งซั้น
ก็อยู่บนยักษ์เสลียว นี่แหละเขาว่า ใกล้แล้วจังหาหมอง มันมาสิทัก มึงน่ะมึงรู้เลยที่เขียนได้เบิดมือ เขียนอีหยังนี่ เออ เขียนอีหยังนี่อาจารย์มหาเพิ่นกำลังสัมภาษณ์อยู่นี่ เดี๋ยวให้เพิ่นมาสัมภาษณ์เบิ่งดูบัดนี้
หลวงปู่เขียนยังครับ เขียนอีหยังหลวงปู่เขียนยังครับน่ะ เขียนหยังก็ลายมือไข่เลยน่ะเนาะ <laughs>
ถามมึงดูซื้อเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
หลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้า
เก้าสิบเท่าไหร่
เก้าสิบสามแล้ว
เก้าสิบสามแล้วป้าด
เกิดพศไหนนี่
เกิดพศใดครับ เกิดพศใด
เรียน ป.สี่ เหรอ
เรียนป สี่
เกิดพศเท่าไหร่ เกิดพศเท่าไหร่
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดโอ้
สองพันสี่ร้อย
สองพันสี่ร้อยเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ด